ฝากเชิญชวนทุกท่านดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะ มาเลยค่ะแอปเดียวครบทุกความต้องการจริงๆค่ะ Gojek นะคะบริการส่งคนส่งอาหารส่งของได้หมดเลย ใครที่ยังไม่ได้โดนัทอีกมีไหมคะโอ้ด้านหลังเลยเหรอคะด้านหลังทุกคนจ๋าด้านหลังช่วยกันแล้วบอกว่าถอยหลังออกมานิดนะคะน้องจะได้แบบว่าอากาศโปรนิดนึงค่ะ ฝากด้วยนะคะกับแอปพลิเคชันดีๆค่ะกับ Gojek นั่นเองวันนี้ได้โบรชัวร์ไปแล้วได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์จากมิวกัฟไปแล้วเมื่อสักครู่นี้อย่าลืมที่จะดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะเพราะว่าแอปนี้เนี่ยครบทุกความต้องการจริงๆไม่ว่าจะต้องการรถมอเตอร์ไซค์มารับมาส่งนะคะในช่วงเวลาเร่งรีบก็สามารถเข้า Gojek กดไปที่ Go Ride ได้นะคะหรือนะคะจะเข้าไปที่ Go Food ค่ะเพื่อสั่งอาหารแสนอร่อยเปิดดิวไว้ทุกย่านจริงๆค่ะหรือนะคะจะบริการนะคะสำหรับการส่งเอกสารเป็น GoSend ต่างๆได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญเรามี GoPay ด้วยเติมเงินใน e-wallet ใช้บริการไม่ต้องพกเงินสดได้เลยนะคะฝากเอาไว้ด้วยกับ Gojek นั่นเองค่ะวันนี้เดี๋ยวให้มิวกราฟเนี่ยเชิญชวนดาวน์โหลดกันเรื่อยๆดีกว่านะคะเพราะเรายังอยู่อีกแป๊บนึงเนาะยังอยู่อีกแป๊บนึง
ครับผม
ให้ทุกคนเนี่ยหายคิดถึงกันเลยเพราะฉะนั้นวันนี้แชร์กันไปเลยนะคะมิวกราฟเข้ามายืนยันด้วยตัวเองแล้วว่าต้องโหลดนะต้องโหลดเลยนะแอปนี้ต้องมีในมือถือของทุกคนเลยด้านนู้นโหลดหรือยังคะโหลดหรือยังคะ ดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะ
มีใครหน้าไม่คุ้นบ้างครับ
เดี๋ยวให้เป็นช่วงเวลาที่มิวกับกราฟได้คุยกับแฟนคลับดีกว่าเชิญชวนกันเลยดีกว่าฝากเอาไว้ด้วยสำหรับอีกหนึ่งแอปพลิเคชันดีๆเนาะ
แล้วตอนนี้ถ้าโหลดนี่จะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะ
มี ได้ voucher 2,500 บาทครับผม
ถูกต้อง
สามารถใช้ได้ถึงตอนไหนนะฮะ
สิ้นเดือนนี้เลยค่ะ
สิ้นเดือนนี้ครับผม ก็คือสมัครปุ๊บได้ voucher เลยอย่าลืมเก็บไว้ด้วยนะครับผมทุกคน
ใช
ได้ครับแล้วก็ช่วง่บ่าย 2 ถึง 4 โมงก็จะมี
ใช่
Flash Deal ค่ะ
ใช่ครับ
39 บาทเท่านั้นครับทุกคน
เท่านั้น
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดกันด้วยพอดาวน์โหลดขึ้นมาเนี่ยค่ะเข้าไปที่หน้าแอปนะคะจะมีให้ลงทะเบียนเพราะฉะนั้นพอเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยเนี่ยไปที่หน้าโปรโมชั่นก่อนเลย
ครับ
จะมีให้กดเก็บคูปองค่ะ เราต้องเก็บเนาะคูปองพวกนี้บางทีมันจะมีเป็นพวกโค้ดต่างๆโค้ดต่างๆเพื่อที่จะเอาไว้ใส่เป็นส่วนลดค่ะอาหารค่ะ
ผมทุกคนครับ อยู่ในความสงบครับผม
โอเคนะ
ขอความกรุณาให้พี่ทีมงานเข้ามาก่อนครับทุกคน
ใช่ค่ะขอความกรุณาด้วยนะคะทุกคน
ครับผม
ทุกคนค่ะรบกวนนิดนึงทุกคนแบบขยับให้พี่ๆเขานิดนึงนะคะขอบคุณมากๆแฟนคลับน่ารักทุกคนเลย
ขอบคุณนะครับ
เอาละค่ะโอเคทุกคนมารอนานมากทีนี้ขออนุญาตเลยแล้วกันค่ะเปิดตัวอย่างเป็นทางการขอเสียงให้มิวกราฟหน่อย แล้วก็ขอเสียงให้ Gojek หน่อยจ้า น่ารักมากๆเลยค่ะวันนี้ขอบคุณแฟนคลับนะคะแน่นอนวันนี้เราอยู่กับมิวและกราฟนั่นเองนะคะ อ่ะขอความกรุณาด้านหน้าถอยหลัง2ก้าวค่ะถอยหลัง 2ก้าวให้นิดนึง
ทุกคน ค่อยๆค่อยๆนะครับผมระวังชนกันนะครับผมค่อยๆนะครับ
ระวังนะระวังนิดนึงนะคะวันนี้โซเชียลกันด้วย
ระวังระวังระวังร่วงนะครับผม
ขอบพระคุณอย่างยิ่ง ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ ทุกคนขอความกรุณานิดนึงนะคะโอเค
ค่อยๆนะครับค่อยๆนะครับ
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตแจกโบรชัวร์ให้กับทุกท่านเลยค่ะสำหรับการสแกน QR code ก่อนอื่นเลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะอยู่กับนุ่นนะคะ MC วันนี้จะแนะนำทุกท่านไปพร้อมๆกับมิวกลัฟด้วย
ครับผม
ยังไม่ได้สวัสดีกันเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่นุ่น
อากาศด้านบนดีไหมคะตอนนี้ อากาศด้านบนดีไหมตอนนี้ทุกคนหา ทุกคนถอยหลังช่วยกันช่วยกันช่วยกันถอยหลังให้นิดนึงน่ารักที่สุดด้านหลังก็ช่วยกันโบกด้านหน้าก็ช่วยกันเขย่า
ค่อยๆนะครับผม
เอาล่ะเอาล่ะระวังระวังระวังทับกันนะคะทีนี้ในระหว่างนี้ค่ะเดี๋ยวนุ่นขออนุญาตแนะนำกันก่อนว่า
ระวังพี่ๆบนเก้าอี้ด้วยนะครับ ค่อยๆนะครับผม
Gojek ของเราเนี่ยคืออะไรนะคะวันนี้ค่ะอยู่กับแอปพลิเคชันที่เป็นซูเปอร์แอปพลิเคชันค่ะนะคะแอปเดียวครบทุกความต้องการจริงๆมีทั้งบริการนะคะเรียกรถจักรยานยนต์ส่งคนก็ได้สั่งอาหารก็ได้หรือว่าจะเป็นส่งของก็ได้ค่ะมิวกลัฟเวลาอยู่กองถ่ายหิวหิวเนี่ยเคยแบบใช้บริการ Delivery สั่งอาหารมาทานกันบ้างหรือเปล่า
โหสั่งบ่อยมากๆครับเพราะว่า
บ่อย
คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยทานเผ็ด
ค่ะ
แล้วในกองเนี่ยทีมงานเขาจะเป็นแบบเหมือนชอบทานเผ็ดเยอะมากแบบบางทีทานอาหารใต้อะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
อ๋อ
จะต้องใช้บริการเยอะๆหน่อยครับ
อ๋อก็เลยใช้บริการเยอะๆหน่อยแล้วโหลด Gojek ไว้ในมือถือหรือยังคะตอนนี้
โอ้เรียบร้อยแล้วครับผมร้อย
เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าโหลดไว้แล้วแฟนคลับพร้อมจะโหลดหรือยังวันนี้โหลดแล้ว ชัดเจนมากโหลดกันเอาไว้แล้วแบบนี้เดี๋ยววันนี้เราแจก Krispy Kreme รสชาติพิเศษนะคะให้กับทุกท่านเลยค่ะจาก Gojek นั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตโชว์หน้าแอปนะคะให้กับทีมงานของเราดูนิดนึงเดี๋ยวเราจะแจกให้เลยส่วนใครที่ยังไม่ได้โหลดรับโบรชัวร์ไปแล้วในโบรชัวร์จะมี QR code นะคะน้องๆฝากเข้าไปดาวน์โหลดกันด้วยเดี๋ยวให้มิวกับเชิญชวนดีกว่าดาวน์โหลดกันเยอะๆ
นี่น้อง
อ๋อ
น้องน้องกับพอดีแบบก่อนหน้านี้มีพี่ซานี่กับพี่โอ๊ตมา
ค่ะ เออใช่นี่เลยกำลัง
อ่า
แล้วแบบ
จะบอกเลย
แล้วเราเป็นเด็กใหม่ไงไม่รู้จะสู้เขาได้หรือเปล่า
เอ
นั่นดีครับ
นะ
อ
ให้กับของกำลังใจด้วย
ก็พี่ๆตรงนี้มีใครโหลดแล้วบ้างครับ แค่นี้ผมก็อุ่นใจ
นอกจากอุ่นใจแล้วก็จะอิ่มพุงด้วยครับทุกคน
ต้องครับผม
นี่คือเป็น Krispy Kreme ที่ทำหน้าพิเศษมาสำหรับ Gojek โดยเฉพาะเลยครับผม
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะทีนี้อย่างนี้ค่ะอย่างที่ มิวแล้วก็กัฟบอกไปนะคะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยเราไปแข่งขันกันมาแล้วเราพาพี่ซานินะคะไปที่สีลมแล้วก็พี่โอ๊ตเนี่ยไปที่จตุจักรทำยอดดาวน์โหลดกันไปทะลุหมื่นเลยอ่ะวันนี้สู้ไหมแฟนคลับมิวกัฟสู้หรือเปล่า
โห
นี่แต่ดูแนวโน้มแล้วนี่แค่เริ่มต้นนะชนะพี่โอ๊ตไปแล้วนะเรียบร้อย ชนะพี่โอ๊ตไปแล้วนะเรียบร้อยเพราะฉะนั้นวันนี้ช่วยกันค่ะสองท่านนี้เขาจะมาเปิดสงครามความสุขนะคะ deliver ความอร่อยให้กับทุกท่านตอนนี้เดี๋ยวนี้โหลดแล้วใช่ไหมทุกคนตอนนี้ไม่วางกล้องเลยอ่ะไม่อยากจะละสายตาจากน้องๆเพราะฉะนั้นช่วยดาวน์โหลดกันหน่อยได้ไหมคะหรือว่าโชว์หน้าแอปให้ดูนิดนึงได้ไหมถ้าหากว่าใครโหลดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแจกเป็น Krispy Kreme มอบให้ไปเลยด้วยค่ะ อ๋อแล้วนอกจากนี้ตอนนี้เดี๋ยวให้ทีมงานของเราเดินแจกเลยนะคะในระหว่างนี้มิวกราฟขาทราบหรือเปล่าว่านอกจากโหลดวันนี้แล้วเนี่ยเขายังมีคูปองด้วยมีคูปองเป็นคูปองส่วนลดอยู่ในแอปให้ด้วยใช่ไหมเป็นคูปองส่วนลด 2,500 บาทเพราะฉะนั้นอยากให้เชิญชวนนิดนึงว่าโหลดแล้วเนี่ยลงทะเบียนกันด้วยเข้าไปใช้งานกันได้เลย
อืม ครับครับผม
ค่ะนะคะก็สามารถเชิญชวนกันได้เลยนะคะทุกคนค่ะ โหลดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ยื่นหน้าจอให้กับน้องๆทีมงานดูได้เลยนะคะเดี๋ยวเราแจก Krispy Kreme รสชาติพิเศษกันให้ด้วยค่ะแจกด้วยไหนใครยังไม่โหลดใครยังไม่โหลดบ้างใครยังไม่โหลดบ้าง โอ้โหลดแล้วโหลดแล้วโหลดแล้วโชว์ให้ดูเลยโชว์ให้ดูเลยโชว์ให้ดูเลยนะคะ
สุดยอดครับ นี่สุดยอดมากสุดยอดมากครับผม
สุดยอดน่ารักมากเลยเดี๋ยวแจก Krispy Kreme รสชาติพิเศษให้ไปเลย
เป็นไง ครับ
ใครโหลดแล้วโชว์ให้พี่พี่ดูเลยนะครับผม ก็รับ Krispy Kreme มาเลยครับ
รับ Krispy Kreme ไปเลยนะคะ สุดยอดมาก
เป็นรสอะไรมาบอกพวกเราได้นะ
ใช่
อร่อยแน่นอนเป็นชาเขียวช็อกโกแลตค่ะนี่อร่อยมาก
อ่า
นี่เลยนี่เลยค่ะถามก่อนแล้วถามกัฟบ้างดีกว่าวันนี้เนี่ยนอกจากจะ
ได้ครับ
ปกติแล้วสั่งอาหารแบบนี้แล้วเคยไหมไปกองแบบสายเลย
โอ้
ไม่ทันเลย BTS ก็เอาไม่อยู่แล้ว
เคยแต่แบบเป็นอีเวนต์ครับ
อ๋อ
ใช่เวลาเราออกไปอย่างเงี้ยเราไปงานช่วงเย็นแบบงานเริ่มค่ำอย่างเงี้ยพอเป็นช่วงเย็นรถก็จะค่อนข้างติดนิดนึง
ค่ะ อ๋อ
แล้วทีนี้บางทีเราก็จะไปไม่ค่อยทัน
อ๋อเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเรียก Gojek เนี่ยใช่เป็น
ครับผม ใช่ โกลาใช่ครับผม
GoRide นะคะถูกต้องแล้วเราจะเรียกเพียง GoRide แล้วก็มารับถึงที่เลยไม่ว่าจะย่านไหนนะคะเด็กๆบางทีเราตามพี่เขาเนี่ยไม่ทันนะเราก็ใช้บริการ Gojek ได้นะโอเคปะเรียกมาเลยแว้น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 มาเลยนะคะมารับมาส่งในช่วงเวลาเร่งรีบ Flash Deal เนี่ยเมนูละ39
ครับ
บาทเท่านั้นเอง้
โอ
บ่าย2ถึง4โมงใน Gojek เขาจะมีให้สั่งใน
ครับ
GoFood ค่ะสั่งได้ในช่วงเวลาพิเศษดิวจากร้านพิเศษด้วย
39 บาทเท่านั้นครับ
ใช่แล้วค่ะคือตอนนี้เนี่ยได้รับ Krispy Kreme กันไปถึงไหนแล้วบ้างในขอโชว์หน่อยได้ไหมคะโชว์หน่อยได้ไหมคะอ๋อ เดี๋ยวเราจะตะลุย
เก่งมากเก่งมาก
โยนไปให้โยนไปให้นี่เลยส่งไปให้เลยเดี๋ยวยกมือไว้ยกมือไว้เดี๋ยวทีมงาน
โอ้
พยายามออกไปให้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวพี่ๆเขาจะทยอยไปข้างหลังนะครับ
ใช่เดี๋ยว
ข้างหลังนี่
จะเดินทะลุไปด้านหลังนะคะ
ยกกันแบบ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง มีใครที่อยู่ตรงนู้นแล้วยังไม่ได้โหลดมีไหมคะ มีใครยังไม่ได้โหลดมีไหมอ้าวยกมือเหรอยกมือเดี๋ยวให้มิวกัฟนะคะ บอกเชิญชวนเลยว่าดาวน์โหลดกันได้จริงๆเราไม่ใช่แฟนคลับอะที่เดินมาทานข้าวกันอยู่ด้านนู้นก็ได้เช่นเดียวกัน
เดินหลงเข้ามาก็ฝากโหลดด้วยนะครับผม
ฝากโหลดเลยนะคะ อุ้ย อะไรพี่พูดตั้งเยอะตั้งเอง นะคะแล้วก็ต้องฝากนิดนึงค่ะทุกคนขาช่วงนี้เนาะรักสุขภาพเนาะเดี๋ยวให้มิวกับ บอกดีกว่าอย่าลืม social distancing กันด้วยนะคะแฟนคลับทุกท่าน
โอ้โห ยากจังเลยอะพูดอันเนี้ย
แต่มีพี่เขาใส่แมสกันไง
ใช่ทุกคนใส่แมสกันเข้ามา
เอาใส่แมสใส่แมสมาทุกคนแต่ก็อย่าลืมนะ protect ตัวเองนะคะทุกคนขาแล้วก็เดี๋ยวเราจะอยู่จุดนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินรอบๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยขอความกรุณานิดนึงในจังหวะที่ มิวและกราฟเดินเนี่ยขอแบบเราแบบเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็รบกวนนิดนึงเราแบบ social distancing กันระหว่างน้อง หรือว่าระหว่างคนข้างๆ หรือเป็นคนที่มาทานอาหารนะคะที่ตลาดรวมทรัพย์รบกวนหน่อยนะรบกวนนะคะ ได้ไหมคะ โอเค น่ารักที่สุดเลย เราจะ move กันไหมคะ เดี๋ยวเรา move ไปแจกคนด้านในตลาดกันเลยดีกว่าค่ะ ลุยเลยค่ะไปเลยค่ะ
ได้เลยครับผม
จัดไปครับ
ด้านนู้นเดี๋ยวขอทีมงานแจก ต้องอย่างนี้
ถ้า ผมทำอย่างนี้ได้
ไม่ได้เดินแน่เลย
นี่ทำให้ดูก่อนทำให้ดูก่อน
ทำให้ดูทำให้ดู
สุดยอดมาก ทำให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะคะ ระหว่างทางเดินไปนี้นะคะ แน่นอนค่ะอยู่กับแอปพลิเคชันดีๆซูเปอร์แอปพลิเคชันเลย
ไอ้พูดผิดแล้วเรียกว่าอะไร อ๋อ ดีมากครับผมสุดยอด
น่ารักมาก
ช่วยกันขายเลยครับ
ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะเดินออกไปในตรงนี้กันแล้วเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้โดนัทนะคะ เดี๋ยวยกมือแล้วก็ยื่นแอปมาให้เราดูได้เลยนะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้รบกวนดาวน์โหลดผ่านทางโบชัวเนาะเพราะว่าเราจะมีเป็นตัว QR code ให้ดาวน์โหลดกันได้ด้วยนะคะ ฝากด้วย ไป ลุย let's go เดี๋ยวขออนุญาตพี่นุ่นนำนิดนะคะมาเลยค่ะ
อย่าลืมโชว์ให้พี่ทีมงานดูด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็ได้คลิปพี่ทีมมาด้วยนะ
เนาะ เนาะ